สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัดรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหน้านัดนี้เลยนะคะ กับรถ Toyota Vios 1.5E ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่มีราคานะคะ ขออุบราคาไว้ก่อนนะคะ แต่รับรองว่าราคาไม่แรงผ่อนสบายๆแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานช่วงนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นช่วงนี้นะมาแรงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ขับฟรี 90 วันกันไปเลยนะคะ ส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 6กไก่จจาน6117 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ โคมเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ Vios มีติดอยู่นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กจากโรงงานนะน็อต4รูนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถนะคะ ได้เป็นยางรถปี 2021 เลยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาชมรอบคันนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยถลอกเลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะมาตรงกระจกมองข้างนะคะคันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะมือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันเลย รับรองว่าได้รถคันนี้ไปใช้งานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้า เพชรยนต์นะคะคัดรถคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ ด้านล่างมีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง 2 จุดกันเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลย ไม่มีรอยบุบเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รถคันนี้นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์โทรของนัดสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่ารถสภาพสวยๆแบบนี้นะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มีระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะจะให้ดูเลขไมล์กันนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่ะมา นี่นะคะเลขไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 124,223 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ลมแอร์เนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งสตาร์ทรถแป๊บเดียวนะ แต่ว่าแอร์เย็นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีในส่วนของ ที่วางของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ วางของวางเศษตังค์ได้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าที่พักแขนนะสามารถเปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ลูกค้าคอนโซลก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ นี่มีในส่วนของคู่มือของรถนะคะ ไว้ให้ด้วยนะคะ มาครบเลยนะฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ ลูกค้าแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานใดๆนะ ที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการทำสปาให้อีกรอบนึงนะคะ สปาภายนอกภายในรับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้1ใบนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าขอบยาง4บานประตูนะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาได้เลยนะคะ เพื่อจะตรวจสอบในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ จะต้องมีให้เราเห็นเด่นชัดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นหุ่นยนต์ในโรงงานจับเนาะมันก็จะต้องมีจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ในการจับเชื่อมต่อเหล็กนะคะเนี่ยจะต้องมีให้เห็นเด่นชัดทั้ง4บานประตูเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบกันได้เลยนะคะ รับรองว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ใส่ได้อยู่ประมาณ 4-5 ใบเลยนะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้า สวยๆเลย นี่นะคะ ล้ออะไหล่พร้อมถุงแม่แรงครบนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ สวยงามขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็โทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้นะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอก.มีติดอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5E ปี 2017 นะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ลูกค้ารบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ